พุทธวจนะธรรมวินัยจากพุทธโอษฐ์เปิดธรรมที่ถูกปิดเรื่องฆราวาสชั้นเลิศ คหบดีในบรรดากามโภคีเหล่านั้น กามโภคีผู้ใดแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดด้วย ครั้นแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัดแล้วทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำด้วย แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญด้วย ไม่กำหนัดไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ด้วยคหบดี กามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่คือ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่หนึ่งในข้อที่เขาแสวงหาโภคทรัพย์โดยธรรมโดยไม่เครียดครัด ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สองในข้อที่เขาทำตนให้เป็นสุขให้อิ่มหนำควรสรรเสริญโดยฐานะที่สามในข้อที่เขาแบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ควรสรรเสริญโดยฐานะที่สี่ในข้อที่เขาไม่กำหนัด ไม่มัวเมาไม่ลุ่มหลงมีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออกบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น คหบดีกามโภคีผู้นี้ควรสรรเสริญโดยฐานะทั้งสี่เหล่านี้ คหบดีกามโภคีผู้นี้เป็นกามโภคีชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐชั้นหัวหน้าชั้นสูงสุดชั้นบวรกว่ากามโภคีทั้งหลาย เปรียบเสมือนนมสดเกิดจากแม่โคนมส้มเกิดจากนมสด เนยข้นเกิดจากนมส้ม เนยใสเกิดจากเนยข้น หัวเนยใสเกิดจากเนยใส หัวเนยใสปรากฏว่า เลิศกว่าบรรดารสอันเกิดจากโคทั้งหลายเหล่านั้นก็นี้ฉันใด กามโภคีจำพวกนี้ก็ปรากฏว่าเลิศกว่าบรรดากามโภคีทั้งหลายเหล่านั้นฉันนั้นแลสาธุสาธุ